สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำยาตีนไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตักหาตีนไก่ให้ดูนี่ค่ะ เปื่อยๆเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย อุ้ยหลุดเลย เปื่อยดีมากเลยค่ะ เนี่ย โอ้ เป็นของโปรดของทุกคนเลย ไปะ ใครหิวแล้วไปกินกันเลย มาลงมือกิน ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่กันเลยค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ โชว์เลย ตีนไก่ยั่วๆค่ะ ตีนไก่ยั่วๆ ต้มเปื่อยเปื่อยนะคะ นะคะ ผักกะบ่มีหยังมากมายนะคะ เพราะว่า อ่า บ่ได้ไปไสนะคะ ช่วงล็อกดาวน์ บ่ได้ บ่ค่อยได้ไปไสกันเลย ผักเพิกหยังก็สิบ่ค่อยหลายนะคะ กินตามมีตามเกิดว่าซ่าน <laughs> ก็มีถั่วงอกที่เพาะเองนะคะ ถั่วงอกที่เพาะเอง เดี๋ยวมือหลัง มือหน้าจะพาทำคลิปเพาะถั่วงอกนะคะ จ้ะ มาลงมือกันเลย เนี่ย เนี่ย ตีนไก่ยั่วๆจ้า ขนมจีนตีนไก่ เดี๋ยวขอหม่ำตีนไก่ก่อนอาจจะมีเสียงรบกวนแน่ด้วยค่ะ เสียงรถเสียงหยังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะเอาขนมปังขึ้นมาขายนะคะ หืม เขามาส่งของ ของมาถึงแล้ว <laughs> ดีใจค่ะ มาจากเมืองไทย ของส่งมาจากเมืองไทย ลุงเป็นคนรับของไปทาน พอดีเลยค่ะ ได้ของมื้อนี้ก็สิได้ มารีวิวกินให้เบิ่งนะคะ ส่งของ ให้ทางเมืองไทยส่งของมาให้ พอดีติดช่วงปีใหม่ก็เลยช้าช้า <laughs> ตีนไก่ยั่วๆตีนไก่ ตีนใหญ่ๆนะคะ แซ่บ ลุงกำลังย่างมาละ ได้มาแล้วค่ะ ของจากเมืองไทยเรานะคะ มาถึงแล้ว ถ่าอยู่ตั้งโดนนะคะ เดี๋ยว มื้อหน้าเดี๋ยวสิพามากินของที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ <laughs> ดีใจ นึกว่าสิตีกลับซะแล้ว ถ่าตั้งโดน ถ่าเป็นเดือน <laughs> ส่งมา ติดช่วงปีใหม่พอดีค่ะ ก็เลยล่าช้าแหน่จักหน่อย มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ <laughs> อืม ยำกินหมดฮอดกระดูกเลยบ่ <laughs> ขานค่าย <laughs> ผู้ใดมีความรู้สึกคือกันบ่คะแบบว่ามักกินตีนไก่แต่ว่า อั่น หั้งบ่มักกระดูกอะนะ <laughs> ยำกินหมดเลย <laughs> มันยำได้ยำโลด <laughs> อืม จ้ะ อันนี้ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เนี่ย ต้มเปื่อยๆเลยแต่ว่าอ้อมๆ สิบ่กิน หมดนะคะเพราะว่าเวลามันสิยาวเกินค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆสิเบื่อมึง <laughs> ก็สิเอาแค่นี้ก่อนนะคะก็ สุดท้ายนี่ก็ขออ่า ขอให้เพื่อนๆนะคะ อ้อมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะสิได้แจ้งเตือนเฮาเนาะ เดี๋ยวอ้อมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ